สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน เป็นการพยากรณ์ทิศทางการเงินการงานนะครับของชาวราศีพฤษภนะในช่วงปี 2564 ถึง 2566 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรนะซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ครับในการพยากรณ์ภาพรวมนะระดับรายปีนะครับราย 3 ปี 5 ปี 7 ปี 9 ปี 10 ปีนะครับนะเพื่อวางแผนอนาคตนะ ปกติแล้วนะครับเราจะให้ความสำคัญนะกับดาว ใหญ่นะครับนะดาวใหญ่หลักๆอยู่ 4 ดวง เราจะพิจารณาจากดาวใหญ่นะครับนะ4ดวงนะครับซึ่งดาวใหญ่ที่ว่านี้ก็หมายถึงดาวที่มีอัตราการโคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยนะครับตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ซึ่งได้แก่ เลข 5 ครับ ดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดี แล้วก็เลข 7 ดาวเสาร์นะครับ เลข 8 นะพระราหู แล้วก็เลข 0 ดาวมฤตยูนะครับใช้ 4 ดวงนี้ครับในการพิจารณา นะในการพิจารณา นะซึ่ง นะครับในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะราศีมังกรนะครับนะได้ตำแหน่งนิดนะตำแหน่งนิดก็คือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมนะอ่อนกำลัง นะครับแต่โคจรอยู่ในภพสุภะเป็นภพสุภะราศีมังกรเนี่ยเป็นภพสุภะของชาวราศีพฤษภ นะครับนะสรุปว่าดีไม่ดีแล้วคราวนี้นะอันนึงบอกอ่อนกำลังอันนึงบอกว่าเจริญก้าวหน้านะครับสรุปนะสรุปก็คือสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับนะดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะส่งผลให้ มีความเจริญก้าวหน้าครับนะครับรายได้นะรายได้ความสำเร็จนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับอย่างเรื่อยๆอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับจะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะ อยู่ถึงไหนครับอยู่ถึงวันที่ 29 มีนาคมนะ2564 29 มีนาคม 2564 ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นภพการงานก็ดีอีกนั่นแหละนะและดีมากๆเลยวันที่ 8 เมษายนนะครับ2565นะ8 เมษายน 65เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ครับราศีมีนนะภพลาภะราภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จการเงินรายได้ นะครับสิ่งที่งอกเงยอันนี้ดีมากเลยเป็นเกษตรเกษตรหมายถึงมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นนะในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 65 เป็นต้นไปการเงินดีมากการเงินรายได้ถือว่าดีมากนะครับ นะ ส่วน วันที่ 19 เมษายนนะครับ2566 19 เมษายน 2566 ก็จะโคจรอยู่ที่ราศีเมษนะครับซึ่งเป็นภพวินาศ นะราศีเมษซึ่งเป็นภพวินาศ นะครับ นะภพวินาศเนี่ยเราจะเอาด้านดีของดาวของภพมาใช้นะครับเราไม่เอาด้านเสียเนาะนะครับด้านดีก็ได้แก่ ต่างแดนถิ่นไกลนะครับ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะต่างภาษา Import Export งานเดินทางไกลกลุ่มนี้ครับเราจะเอามาใช้นะครับนะเอามาใช้ประกอบการทำงานนะประกอบเป็นเรื่องของรายได้ของเราครับส่วนดาวเสาร์นะครับเลข7นะดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรอยู่2ราศีครับนะตั้งแต่64ถึง66เนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับภพสุภะกับเข้าสู่ราศีกุมเรือนการงานนะภพความกัมมะเรือนการงานนะแล้วก็เลข8ครับนะตอนนี้ยังคงทับลัคนาอยู่นะพอถึงวันที่ 30 มีนาคมนะ2565 ก็อยู่ที่ราศีเมษครับภพวินาศนะแล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ 17 ตุลาคม 2566นะ2566นะ17 ตุลาคม 2566นะครับส่วนดาวมฤตยูอยู่แค่2ราศีครับก็คือราศีเมษกับราศี พฤษภเข้าทับลัคนานะครับโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะถามว่าดีขนาดไหนก็ดีขึ้นกว่าปี 63 อย่างแน่นอนนะครับนะภาพรวมของชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะอยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าปี 63 นะครับนะการงานเรามาดูการงานกันการงานนะครับในปี 64 ถึง 65 นะในปี 64 ถึง 65 มีเกณฑ์ ได้งานใหม่นะครับเปลี่ยนงาน หรืออีกในทางหนึ่งอีกในมุมหนึ่งนะครับก็คือการปรับเปลี่ยนตัวเองนะรูปแบบวิธีการทำงานนะแต่ยังคงทำงานเดิมๆทำงานเก่าบริษัทเก่าก็ได้นะครับ นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ ไม่เปลี่ยนตัว เนื้องานนะครับเปลี่ยนงานเลยนะเปลี่ยนย้ายบริษัทเลยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองรูปแบบวิธีการทำงานวิธีการทำงานก็ได้ นะครับนะเป็นลักษณะนั้น แต่พอถึงปี 65 ถึง 66 65 ถึง 66 เนี่ยการงานจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าทำงานนะอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เกี่ยวกับนะต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะต่างชาติต่างภาษานะงาน Import Export งานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกลกลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะประสบผลสำเร็จดี นะ65 ถึง 66 นะจะประสบความสำเร็จดี นะ ส่วนทางด้านการเงินนะครับการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วง 3 ปีนี้นะครับนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับจะค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้นอย่างมากตั้งแต่ วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไป นะครับนะแต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะในปี 66 นะในปี 66 มีเงื่อนไขก็คือตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 เนาะนะดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีเมษภพวินาศนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะในช่วงนี้ก็ต้องเน้นเลยครับเน้นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดนะต่างประเทศต่างชาติต่างภาษางาน Import Export นะงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกลมากขึ้นจึงจะดีนะครับจึงจะประสบความสำเร็จดีนะอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของเรื่องการเงินการงานของชาวราศีพฤษภตั้งแต่ 2564 ถึง 2566 นะครับนี่คือเป็นภาพรวมนะฮะส่วน รายละเอียดคราวนี้ใครอยากจะฟังรายละเอียดก็ฟังต่อนะครับคราวนี้มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะในเรื่องของการงานนะเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ย การงานของชาวราศีพฤษภก็คือ พบนะพบการงานของชาวราศีพฤษภคือภพราศีกุมซึ่งเป็นเรือนของพระราหูเลข8เนี่ยครับนะราหูเนี่ยเป็น ดาวการงานนะดาวการงานของชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องเอาอะไรครับ เอาลักษณะนะครับเอาลักษณะของราหูมาใช้นะให้เกิดประโยชน์ นะครับเอาลักษณะของราหูมาใช้ให้เกิดประโยชน์ลักษณะของราหูในด้านดีได้แก่นะครับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะการเดินทางการเชื่อมโยงการมีปฏิสัมพันธ์นะการเข้าสังคมสมาคมนะระบบเครือข่ายต่างๆนะครับนะและในขณะเดียวกันธรรมชาติของราหูเนี่ยราหูก็มีลักษณะแบบอึมครึมนะครับไม่ชัดเจนนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของพิธีการพิธีรีตองมากนัก นะครับแล้วก็มักจะลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกไปนะพวกราหูเป็นอย่างนั้นครับนะจะมุ่งเน้นที่เป้าหมายและผลลัพธ์ของงานเป็นหลัก นะครับอันนี้คือสภาวะของราหูนะราหูก็เป็นคนสไตล์อย่างนี้ครับนะแต่ถ้าเรามองว่าแล้วราหูคืออาชีพอะไรได้บ้างนะครับก็อาชีพของราหูก็ได้แก่อะไรครับ ผู้บริหารนักลงทุนนักเก็งกำไรนะงานที่เกี่ยวกับ พวกสินเชื่อนะพวกสินเชื่อกู้ยืมนะพวกลงรับจำนำนะรับจำนองนะครับเคมีภัณฑ์ก็ได้นะครับยางก็ได้นะแอลกอฮอล์ก็ได้นะพวกของที่บริโภค บริโภคแล้วกินแล้วติดเกิดการติดอย่างเช่นกาแฟนะกาแฟเหล้ายาบุหรี่กลุ่มนี้ก็ได้นะครับนะกลุ่มนี้ก็เช่นกันนะรวมไปถึงเรื่องของการบำบัดของเสียกำจัดขยะนะถังบำบัดนะหรือเรื่องที่เกี่ยวกับมายากลเลยก็ได้ครับนะสิ่งที่ไม่เป็นจริงนะมายากลนะสิ่งที่แต่งขึ้นนะหรือเป็นยูทูบเบอร์ก็ยังได้เลย นะครับอันนี้คืออาชีพนะอาชีพของพระราหูนะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะ นะแต่นะครับแต่ถ้าหากในปี 2565 ถึง 2566 ชาวราศีพฤษภนะครับที่ทำงานกลุ่มนี้แล้วไปเกี่ยวข้องกับงาน Import Export คนต่างชาติต่างประเทศต่างจังหวัดนะงานที่ต้องเดินทางไกลก็จะยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นการงานกลุ่มนี้ก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นสร้างการเงินนะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีพฤษภได้เป็นอย่างดี นะครับนะเพราะนั้นอันนี้เป็นทริคเพิ่มเติมนะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวเรื่องการงานนะแต่ในเรื่องของ ความสำเร็จต่างๆโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะครับนะของชาวราศีพฤษภเนี่ยโดยพื้นฐานและมักจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาจากงานภาควิชาการนะครับได้มาจากสิ่งที่ ชาวราศีพฤษภนะครับยึดถือในเรื่องของระเบียบแบบแผนวิธีการนะเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาการมีคุณธรรมความดีนะครับการทำบุญนะการทำกรรมดีกลุ่มนี้นะครับก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับการเงินดีขึ้น อันนี้เป็นทริคที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำพยากรณ์ทิศทางการเงินการงานของชาวราศีพฤษภนะประจำในช่วงปี 2564 ถึง 2566 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ